ความลับของคนเป็นหนี้มีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่คนเป็นหนี้ชอบทำเหมือนกันนะคะ เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบไปเล่าเรื่องแย่ๆในเรื่องของการเงินเล่าปัญหาในเรื่องของหนี้สินให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าวันนี้มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนจากวิธีการเล่าเรื่องแย่ๆนะคะ เป็นการบอกค่ะ ว่าอยากได้อะไรนะคะ ถ้าลูกมีชีวิตดีขึ้นจะช่วยเหลือคนอื่นยังไงนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ถ้าคุณบูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่นะคะ คุณบอกไปเลยค่ะว่าถ้าลูกมีชีวิตดีขึ้นแล้ว ลูกจะช่วยเหลือคนอื่นยังไง ลูกจะค้ำจะคูณพระพุทธศาสนายังไงนะคะ ให้ใช้เป็นเทคนิควิธีการบอกนะคะ ไม่ใช่เล่าเรื่องแย่ๆในเรื่องของหนี้สินบอกค่ะว่าลูกอยากได้อะไร แล้วลูกได้แล้วลูกจะช่วยเหลือผู้อื่นยังไงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเพื่อสร้างบารมีค่ะ วันนี้ถ้าเรามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเราจะช่วยเหลือผู้อื่น หรือค้ำคูณพระพุทธศาสนายังไง นั่นแหละค่ะ เป็นวิธีการขอพรที่เห็นผลได้ดีมากๆค่ะ